ครับ
ทักทายแฟนๆหน่อย
สวัสดีครับ ไม่ได้ยินเลย กลับมาจากเชียงใหม่คือตั้งใจมางานนี้นะ
โอ้โห โอ้โห
อ่ะขอเสียงอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ อ่า
โอ้โห มาจากเชียงใหม่เพื่องานนี้เลยเพื่อมารอเจอแฟนๆทุกคนนั่นเองนะครับ อ้าวพีพีพูดถึงเนี่ยผมอยากทราบนะฮะตัว
ครับ
Flip Magazine
ครับผม
นี่ที่เราได้ถ่ายที่เราได้ถ่ายโดย OPPO Find เอ็น สาม Flip
ครับ
ด้วยคอลเลกชันต่างๆเนี่ยเราทำมันขึ้นมาได้ยังไงครับ
ครับผมก็จริงๆ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยในในตัว magazine นะครับผมว่า
ครับ
ในหลายๆมุมบางอย่างเนี่ยก็จะใช้ตัว OPPO Find เอ็น สาม Flip เนี่ยเป็นการถ่ายรูปจริงๆด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนลองไปใช้กันมากๆ
อืม
เพราะว่า Quality กับสิ่งที่ออกมาได้แบบจากตัว Oppo เอ็น สาม Flip เนี่ยคือดีจริงๆ และดีมากๆครับ
โหดังนั้นนะครับในที่นี้นี่ตอนนี้ทุกคนหยิบ Oppo ขึ้นมาถ่ายกันหมดเลยนะฮะเอาล่ะเอาล่ะคือต้องบอกเลยว่า เป็นคอลเลคชันที่ดีและผมเชื่อเลยว่าตอนนี้นะฮะในงานทุกคนก็มีด้วยนะครับ
ครับ
นะตัว Flip Magazine นั่นเองเอาละครับน้องพีพีครับ
ครับ
คุณรู้ไหมฮะว่าการที่คุณจะต้องบินจากเชียงใหม่มาที่นี่เพื่อคุณจะต้องเล่นเกม
ครับ อ๋อเหรอ
<laughs> อ๋อเหรอนี่คือไม่ไม่รู้เลย
ไม่รู้ไม่รู้มาก่อนเลย
อ้าวแสดงว่าเราพร้อมจะเล่นเกมอยู่แล้ว
เราพร้อมอยู่แล้วครับผม
พร้อมเสมอดูไหมครับอ่ะ
พร้อมครับ
แล้วคุณผู้ชมนะครับพร้อมไหมครับ พร้อมอยู่แล้วมาถ้าพร้อมครับแบบนี้ก่อนเลยเราจะให้น้องพีพี จับรายชื่อผู้โชคดีขึ้นมาร่วมสนุกบนเวทีแห่งนี้ครับสามคนด้วยกันจะเป็นใครบ้างสามคนด้วยกันนะฮะจะเป็นผู้โชคดีขึ้นมาร่วมสนุกบนเวทีนี้กับน้องพีพีครับ มาแล้วฮะเดี๋ยวจะไล่ทีละท่านเลยนะครับผมต้องบอกเลยนะฮะว่าวันนี้เป็นช่วงเวลาสุด exclusive สุดๆเลยที่เราจะได้ขึ้นมาร่วมสนุกบนเวทีแห่งนี้ครับ
ได้แล้วครับ
เอาละครับผมนะฮะสามท่านด้วยกันขออนุญาตเลยนะครับสำหรับท่านแรกคุณ สี่คุณศรีลักษรครับ คุณศรีลักษรครับอยู่ไหมครับ
ศิรัสสอนแล้วครับ
เชิญเลยครับมาคุณศรีลักษร่นะครับเชิญเลยครับท่านแรกครับ
อา
มาที่ท่านต่อไปครับคุณทวีชัยครับ คุณทวีชัยอยู่ไหมเอ่ย คุณทวีชัยอยู่ไหมครับยกมือนะฮะถ้าอยู่นะ อยู่ไหมเอ่ยฮะไม่เห็นนะฮะอยู่ไหมครับอยู่ไหมครับไม่อยู่นะไม่อยู่นะ คุณจันยาครับ อุ้ยอุ้ยกิ๊ด ตบมืออย่างนี้คืออ๋อไม่ใช่เราเพื่อนอ๋อโอเคฮะ มานี่นี่ฮะนี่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 ฮะ มาอีกหนึ่งท่านนะครับผม ท่านสุดท้ายที่จะได้ขึ้นมาร่วมสนุกกับน้องพีพีครับคุณ
ครับ
สุพยาครับ
สุพยา
คุณสุพยาครับ เอาอยู่ข้างกันเลยเอาคุณสุพยาครับเชิญครับมาบนเวทีแห่งนี้สามท่านด้วยกัน ลองฟังกติกาดู ว่าการขึ้นมาร่วมสนุกกับน้องพีพีเนี่ยบอกเลยว่ามันมันต้องเป็นเกมที่ต้องทายความสามารถสักหน่อยแหละครับ
ครับ
เชิญเลยครับมาเลยฮะเดี๋ยวขึ้นมาบนเวทีเลยครับ เชิญครับเชิญครับมาขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้เลยครับคุณสังเกตได้ว่าจะมี prop ต่างๆไว้ให้ด้วย ดูดีๆ prop เหล่านี้อยู่ในเกมนี้นะฮะเชิญทั้งสามท่านบนเวทีเลยครับเชิญเลยครับ ก่อนอื่นนะฮะทั้งสามท่านครับมาเลยครับยืนตรงนี้ได้เลยเข้ามาได้อีกฮะเข้ามาได้อีกเลยฮะเข้าไปใกล้ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับนี่เลยครับก่อนอื่นฮะขอถามทราบชื่อเล่นสักหน่อยหนึ่งชื่ออะไรบ้างครับ อ่าขออนุญาตนะฮะใช้ไมค์ผมเลย คุณเฟิร์สท่านแรกคุณเฟิร์สท่านต่อมาครับ คุณโบ คุณเฟิร์สคุณโบคุณสายป่าน นะฮะ
สายป่าน
แหม อ่ะคุณเฟิร์สคุณโบคุณสายป่านครับและน้องพีพีฟังกติกา
แล้วคนเนี้ย
อุ้ยคนนี้ใครครับเนี่ย
เจ้าของโทรศัพท์
เออหรือเปล่านะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะว่าวันนี้น้องพีพี ฟังกติกากันนะครับง่ายๆเลยเกมนี้เราจะให้ผู้โชคดีที่ขึ้นมาร่วมบนเวทีนี้ถ่ายรูปน้องพีพีครับ
อ๋อ
ง่ายไหมฮะ
ง่ายครับ
ด้วย OPPO Find เอ็น สาม Flip ง่ายไหมฮะ
มีครับ มีแล้ว
มีแล้ว แต่ง่ายเนี่ยผมมองว่าถ้าถ่ายรูปธรรมดามันก็ง่ายไปคุณเห็น prop ที่ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้อยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งวันนี้ฮะเรามีลูกค้าท่านหนึ่ง เขาเนี่ยอยากจะให้พวกคุณถ่ายรูปให้ตรงกับโจทย์ที่เขามอบให้
ครับ
เดี๋ยวทางคุณลูกค้าท่านนี้เนื่องจากเขาเป็นลูกค้าชาวต่างชาติเขาจะโทรเข้ามา
ครับผม
แล้ว บอกโจทย์กับน้องพีพี
ได้ครับ
ว่าต้องถ่ายรูปอยากได้ประมาณไหน feeling ยังไง
ได้ครับ
ฟังโจทย์ไปพร้อมกัน
ได้ครับผม
นะฮะ ซึ่งเราเชิญชาวต่างชาติเลยดีกว่า
มาแล้ว
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
อ้าวคุณก็พูดไทยได้เนี่ย
เฮ้ย นี่หน่อยฮะนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะ
นี่หน่อยนี่หน่อย
นะน้องขออนุญาต
เชิญเลยครับ
ครับผมนะฮะ
คุณเจิ้นเป็นชาวต่างชาติในวันนี้
วันนี้สมมติเป็นชาวต่างชาติอุ้ย
อุ้ยโอ้โหคุณพูดไทยชัดมาก
<laughs> ได้เลยนะฮะ
ได้เลยเดี๋ยวก่อนนะฮะคุณเจิ้นฮะเดี๋ยวเราจะให้เขาฟังกติกาก่อน
ครับ
โดยการที่ ท่านแรกที่ขึ้นมานะฮะคุณเฟิร์สจะได้เล่นโจทย์แรกก่อน
ครับ
คุณเจิ้นจะอ่านให้ฟังว่าสิ่งที่เขา บอกโจทย์คุณเนี่ยมันคืออะไร หลังจากนั้นให้น้องพีพีกับคุณเฟิร์สมาที่ prop prop นั้นถ่ายรูปให้ตรงธีมธีมนั้นที่คุณลูกค้าอยากได้
ได้ครับ
เข้าใจกติกานะฮะ ในเวลาสามสิบวินาที
ครับ
อ่ะผมถามก่อนเลยน้องพีพีหนักใจไหม
อะไรนะครับ
อ่าหนักใจไหมฮะ
หนักใจหนักหนักใจนิดหน่อยหนักใจนิดหน่อยครับผม
กับโจทย์นี้ หนักใจนิดหน่อย
หนักใจนิดหน่อย
คุณเฟิร์สหนักใจไหมครับหนักใจฮะคุณเฟิร์สหนักใจ แล้วคุณลูกค้าเราล่ะครับ
สุดๆฮะ
สุดๆเลย
พอท่องมาทั้งคืนเลยตอนนี้ฮะ
ท่องมาทั้งคืนเขาบอก
เก่งมากเก่งมาก
คุณเจิ้นบอกผมว่าเป็นพิธีกรยังไม่เครียดเท่ากับตอนนี้เลย
ถูกต้องเนี่ย
นะฮะอ้าวถ้าอย่างนั้น
เป็นกำลังใจให้ตั้งใจฟังทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นภาษาไทยนะฮะแต่ผมพูดจะพูดเป็นสำเนียงอังกฤษ
อ่
ครับ
อ่าโอเค
าโอเค พร้อมไหมเอ่ย
ทุกคนพร้อมนะฟังไปพร้อมกันนะ
จะอ่านให้ฟังสองรอบจะอ่านให้ฟังสองรอบ
สองรอบเนี้ยสามอุ้ยดูไม่ได้นะฮะสามสองหนึ่งฮะ What do you try do La Zepla Lima my very beautiful Muakov Nadencho ยักโดพาสเทเบิล โยไนส์สแนปบิน เบียร์ คอลลาเจนไทม์
ห้ามดูฮะห้ามดู
ยกเฮนไซเนียร์ คัพเขาแบงครับผม
โอ้โห
แปลก
เอางี้ฮะคุณเจิ้นคุณคลายลิ้นทิ้งก่อนฮะ แล้วคุณค่อยเล่าใหม่อีกทีได้ไหม
อยากจะคลายมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมแบบไปแบบช้าๆ
เอออีกสักรอบหนึ่งได้ไหม
โอเคครับ
ช้าๆตั้งใจฟัง
โอเค
นะฮะ ให้อ่านได้ไหมฮะไม่ได้นะฮะ วันลี ใจโทรศัพท์พับใจมาใหม่เออใช่ไหม
อุ้ยชัดนะอันนี้ชัดอันนี้ชัด
โอเคโอเค
ใช่ไหม
อันนี้ชัด
สวยไหม
สวยมาก
เออหมดครับ
ฮะ
บวกบวกกับ
หมดครับถูกต้องนะ นักเดินโชว์
ฮะ
อะไรนะ
นักเดินโชว์
อะไรนะ
นักเดินทางฮะ
อ๋อโอเคนักเดิน
โอเค
นักเดินทาง
ทาง
อ่ะยักโด พาสเทเบิล โยในสนามบิน
อยู่ในสนาม
อุ้ย
อ่า
บิน
อุ้ย
เบียร์คอลจะเดินทาง
กำลังจะเดินทาง
อยากเห็น
อยากเห็น
แสงเหนือ
แสงเหนือ
กับเขาบ้าง
กับเขาไหม
กับเขาบ้าง
กับเขาเปล่า
ครับผมนะฮะอ่ะ
อ๋ออยากเห็นแสงเหนือกับใครไหมเออนิด
แปลกแปลก
นิดหนึ่งแปลกๆแหมอ่ะ
แปลกแปลกจนแปลกแปลก
เข้าใจโจทย์ไหมฮะ
โอเคเขาจะจบแล้ว
เข้าใจโจทย์นะฮะ
ครับ
คุณเฟิร์สเข้าใจโจทย์นะฮะผมให้เวลาสามสิบวินาทีคุณถ่ายรูปเอาให้เต็มที่กับ prop ที่เหมาะสมกับโจทย์ที่ได้มา
โอเคครับ
พร้อมนะครับพีพีครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วสามสิบวินาที จับเวลาครับ มาฮะเอาล่ะเอาล่ะโอ้โห ถ่ายใกล้ถ่ายไกลได้หมดเลยอยากถ่ายในแบบไหนเป่าโอ้โหโอ้ยตรงนี้เหมาะมากๆหรือจะเป็น ultra wide ก็ใช้งานได้ดีเออเออ
มัช ยาแคปคำใส่ลบเนี่ยครับแบด คน ฮะคุณอย่าหาสิ
คุณคุณคุณ
คุณหาพวกผมก็ไม่มั่นใจเลย
คุณเจนพอคุณพูดจบปุ๊บทุกคนเนี่ยขึ้นเครื่องหมายคำถามในหัวหมดเลย
เมาปะคะเนี่ย
อ่ะ
ฮะคืออะไร
เอาใหม่ใหม่เอาแบบชัดที่สุดพอที่จะช่วยกันได้
อ่า
ได้ครับได้ครับ
โอเค
อารมณ์รวย
มา
โอเคนะ
ให้ได้คุณลูกค้า
ครับผมเนี่ยณที่สุดก็มาถึง
ในที่สุดก็มาถึง
เออ
ทุ่งดอกไม้
ทุ่งดอกไม้
สวยงาม
สวยงาม
สุดลูกหูลูกตา
สุดลูกหูลูกตา
แล้วผมว่าคุณพูดไทยได้เลยนะ
ครับผม
ผมว่าอย่างนี้คุณพูดไทยได้
โอเค
อาจจะเพิ่มความยากนิดหนึ่ง
เลยนะเนี่ย
เอาเพิ่มความยากนิดหนึ่ง
อ่าเพิ่มความได้นิดหนึ่งโอเค
เนี่ยอยากเก็บคำสวยงาม
จะเก็บความสวยงามนะ
อุ้ย
รอบนี้กลับบ้านด้วย
รอบนี้กลับบ้านไปด้วย
เฮ้ย
ก็ทำ the cure โค ทำ the cure
คงทำได้คือคืออะไรฮะ
คงทำได้แค่
อ่า
คงทำได้แค่
ไทยพาสไทยพาส
ถ่ายภาพ
ถ่ายภาพเออ
ถ้ายังไงให้เข้มหมด
ทำยังไงให้เก็บหมด
อืม
because
นะ
เพราะถูกต้องฮะ
เพราะ
เพราะ
อันนี้คุณพูดอังกฤษนะฮะคุณไม่ได้พูดไทยนะอันนี้
ถูกต้องฮะ อยากให้
เพราะอยากให้
รู้ว่า
รู้ว่า
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
very lonely เลยแล้ว very miss you
เหงามาก
โอ้
คิดถึงเธอมากๆ
แหม คุณลูกค้าฮะความต้องการของคุณนี่ถือว่า
ฮะ
แปลกๆ
ถูกใจแฟนๆนะฮะ
ที่นี่เลยฮะ
ความต้องการของคุณลูกค้าอ้าวเข้าใจโจทย์เลยนะฮะ
เราใช้ Ultra Wide หรือยังครับ
เออเพราะว่าเขาต้องเก็บภาพให้หมด
อ้าวยากอีก ใช่ยากอีก
เขาต้องเก็บภาพให้หมดนะฮะใช้โหมด ultra wide ได้นะครับเออโอ้ย นะฮะนี่นี่น้องพีพีกดให้เลยนะครับให้รู้ไปเลยว่าการใช้งานของเขามันง่ายนะครับผม
ไม่ทัน
เอาละ OPPO Find เอ็น สาม Flip เนี่ยนะครับถือว่าเป็น
ไม่เป็นไรกันนะ
โอเคครับมา พร้อมนะครับ
ไปไหนนะครับทุ่งดอกไม้
อ่ายังจำโจทย์ได้นะฮะ พร้อมนะครับเดี๋ยวผมจะนับเวลาสามสิบวินาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วนะสาม สองหนึ่งมา นี่โอ้โหเดี๋ยวติดผมเดี๋ยวติดผมลงเอาตรงนี้นี่เราต้องลงไปทางนี้ นะฮะเอาละโอ้โห ทุ่งดอกไม้ นี่ โอ้ยโอ้โห อ้าวทางนี้ฮะหลบฮะเดี๋ยวติดเราเหมือนเดิมฮะหลบก่อนฮะนี่ฮะสวยงามมาก โอ้โห แต่อย่าอย่าใช้โหมด ultra wide นะเห็นหมดเลยนะฮะ ห้า สี่ สาม สองหนึ่งหมดเวลา โอ้โหขอเสียงปรบมือด้วยนะครับต้องบอกกันนะเมื่อสักครู่นี้ถ้าใครสังเกตเห็นตอนถ่ายรูปเนี่ยมือของผู้โชคดีสั่นด้วยแต่คุณไม่ต้องกลัวครับโหมดกล้องของเขามี
ครับ
โอ ไอ เอส ซึ่งเป็นโหมดกันสั่นดังนั้นการถ่ายรูปคมชัดเหมือนเดิม
ครับ
ไม่ต้องกลัวอ้าวท่านสุดท้าย
ได้ครับ
ท่านสุดท้ายพร้อมไหมครับ
พร้อมนะฮะ
คุณลูกค้าคุณลูกค้าอยู่นี่อ่ะคุณลูกค้าอยู่นี่ฮะ
พร้อมนะฮะ กับโจทย์ที่สามนะฮะ
อย่ามายืนหลังผมตกใจฮะ
เป็นคนชอบกินกาแฟ
เดี๋ยวนะฮะช้าๆนะขออีกทีนะ
เป็นคนชอบกินกาแฟ
นะฮะ เดี๋ยวมีคนโชว์
เดี๋ยวนี้คนชอบ
ไม่ใช่ฮะ
อ้าว
เดี๋ยวมีคนโชว์
อันนี้คุณได้อ่านเลย
แต่มีคนชง
อ่า
ให้มันจะดีกว่า
ให้มันจะดีกว่า
เดี๋ยวจะดีกว่า
จะดีกว่า
ถ้ามี
ถ้ามีคนล้างอ๋อนานเกินเลยเลย
ทำไมไม่เกินเขาล่ะครับเนี่ย
อ่ะ
Yes ฮะถ้ามีคนหลักให้
ถ้ามีคนล้างให้
เนื้อว่าไหม
ฮะ
เนื้อว่าไหม
เนื้อคู่ เนอะว่าไหมอ่า
เดี๋ยว
เจ
ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้
แต่ไม่อยาก
อยากได้ ลูกเบียร์ นั่งอยู่
แต่ไม่อยากได้แบบเลอะหมออะไรนะ
ใช่ฮะนั่งอยู่คาเฟ่
แต่ไม่อยากได้รูปแบบนั่งอยู่คาเฟ่
ใช่ฮะและอันนี้ผมไม่ให้ดูแล้วนะ
อ๋อ
อ๋อโอเคครับ
โอเคนะฮะ
เออเมื่อกี้คือยื่นให้อ่านได้เลยนะฮะอีกนิดนึง
อยากได้รูปครบเครงกว่าน้อย อยากได้รูปครบเครงกว่าน้อย
อยากได้รูปกรุ๊ป กุ๊กเก๋กว่านั้น
ถูกต้องฮะ
อ๋อ
คอยนั่งบนเก้าอี้สูง
นั่งบนเก้าอี้สูง
เออ
และ
และ
ทำโชว์
ทำทำท่า
คุยโทรศัพท์
คุยโทรศัพท์
อ๋อนั่งคุยโทรศัพท์
อีกครั้ง
อีกครั้ง
มือ
หนึ่ง
อีกครั้ง
มือ
มือ
ถือ
มือถือ
คาเฟ่
มือถือกาแฟ
อ๋อ yes นะถูกต้องฮะ
โอเค
โอ้คุณลูกค้าคุณต้องการอะไรยากเหมือนกันนะฮะ
เหนื่อยมาก
คือช่วยเต็มที่ฮะ
เออ
เราพยายามช่วยเต็มที่
อีกนิดนึง
โอเคครับ
อ่ะถือว่าช่วยเต็มที่แล้วคุณลูกค้านะฮะอ่ะสิ่งที่คุณลูกค้า request ผมว่าถ้ามองจากพ็อปมันก็เหลืออยู่อันเดียวแล้ว
ได้ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องฮะ
อ่ะโอเคดังนั้นครับพร้อมไหมครับ โอ้โห โอ้โหเอาเอาเอาพร้อมนะครับเดี๋ยวผมให้เวลาสามสิบวินาที สามสองหนึ่งมา มาครับโอ้โห ดูสิฮะ นี่ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของงานนี้ หยิบ OPPO Find เอ็น สาม Flip ขึ้นมาถ่ายรูปอยู่ไกลก็ถ่ายได้อยู่ใกล้ก็ถ่ายดีภาพคมชัดสุดๆครับ สิบวินาทีสุดท้ายเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา มาระหว่างนี้ให้ลงไปอัพรูปสักเล็กน้อยครับเดี๋ยวขอเชิญคุณลูกค้าคุณลูกค้าครับเชิญยังไม่เปลี่ยนไปครับคุณลูกค้าอยู่กับเราก่อน
ฮะ อยู่ก่อนนะได้
คุณช่วยมาพูดหน่อยได้ไหมว่าระหว่างที่เขากำลังรอการอัพโหลดรูปเนี่ย คุณอ่านอะไรให้เขาฟังบ้างความต้องการของคุณคืออะไรบ้าง
ครับ
อ่าโอเคฮะตอนนี้ครับเราคืนไปหมดแล้วนะฮะขอคืนนะฮะ
อ่ะเอา
เมื่อสักครู่นี้
เอาคืนก่อนนะฮะสามโจทย์ที่มอบให้จากคุณลูกค้ามีอะไรบ้าง
ได้เลยได้เลยฮะเดี๋ยวผมพูดทีละอันนะ
เป็นยังไงบ้างฮะน้องพีพีฮะ
ครับ
ยากไหมเมื่อกี้
ยากฟังไม่รู้เรื่องอะ
ไอ้ถ่ายเนี่ยไม่ยาก
ถ่ายไม่ยากถ่ายไม่ค่อยยาก
ไม่ใช่คนฟังไม่รู้เรื่องครับคนพูดก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ
คนพูดก็ไม่รู้เรื่อง
เออ
เดี๋ยวมาโจทย์แรกนะโจทย์แรกนะครับก็คือ
ครับ
Wondery โอ๊ยไปไปไทยแล้วนะ
ไม่ได้ฮะเอาเอาถ่ายได้เลยฮะ
วันนี้ได้โทรศัพท์พับได้มาใหม่
ครับ
สวยมาก
สวยมาก
อืม
เหมาะกับนักเดินทาง
อ่
อ๋
อยาก
า
อ
ได้ภาพถ่ายแบบอยู่ในสนามบินแบบกำลังจะเดินทาง
อ่า
อยากเห็นแสงเหนือกับเขาบ้าง
โอ้ย
อ่า
ใช ฮะ
แหมมาโดนตรงแสงเหนือนี่แหละมาโดนแสงเหนือนี่แหละ
ฟังออกฟังออกใช่ไหม นะฮะ
นะฮะอันนี้โจทย์แรก
โจทย์สองมาโจทย์สองเนี่ยโจทย์สองก็คือในที่สุดก็มาถึงทุ่งดอกไม้
ครับ อืม
สวยงามสุดลูกหูลูกตามาก
ครับ
อยากเก็บความสวยงามเหล่านี้กลับบ้านด้วยคงทำได้แค่ถ่ายภาพ
เออ
ครับ
ถ่ายยังไงให้เก็บหมดเพราะอยากให้รู้ว่าอยู่คนเดียวมันเหงาคิดถึงจง
โอ้
อ๋อ
ย
และสุดท้ายฮะ
ปิดท้ายฮะ
ที่สามเนี่ยก็คือเป็นคนชอบกินกาแฟ แต่มีคนชงให้มันจะดีกว่า
ครับ
แต่จะดีกว่าถ้ามีคนล้างให้
อืม
เนอะว่าไหมแต่ไม่ได้อยากได้รูปแบบนั่งอยู่คาเฟ่อยากได้รูปรูปเก๋กว่านั้นนั่งบนเก้าอี้สูงและทำท่าคุยโทรศัพท์อีกข้างมีแก้วกาแฟ
ครับ ครับ
เย้โอ้ยนี่คุณพูดไทยก็ชัดทำไมไม่พูดอย่างนี้แต่แรก
ฮะ เขาจ้างมาฮะ
อ๋อ อ๋อโอเคฮะ
เขาจ้างมาแค่นี้เลยเหรอครับ
นี่คือสามโจทย์ด้วยกันนะครับ
Oh my god
และตอนนี้นะครับเขาได้ทำการรวบรวมอัปโหลดรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
รูปเชิญขึ้นมาที่หน้าจอของเราเลยครับ นี่คือทั้งสามรูป ตรงโจทย์ไหม นี่ตรงโจทย์ไหมถามก่อนเลยน้องพีพีดูแล้วเป็นยังไง
งงมาก
ซ้ายสุดคือหนึ่งตรงกลางคือสองและขวาสุดคือสามครับพีพีเป็นยังไงบ้าง
ชัดมากชัดมากครับผมไม่คิดว่าแบบอุ๊ยเมื่อกี้เนี่ยที่เรา capture กันแบบแค่ moment สั้นๆอย่างเงี้ยภาพจะออกมาสวยขนาดนี้
เออนี่ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนภาพจะย้อนแสงหรือไม่ออกมาสวยหมดเลย
ครับ
มีในใจไหมว่ารูปไหนเราชอบที่สุด
รูปนี้แล้วกันรูปขวาสุด
รูปนี้
ครับ
รูปนี้คือรูปที่น้องพีพีเลือกว่าชอบที่สุดแต่การตัดสินไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้องพีพีครับ
อ้าวอยู่กับใครครับ
การตัดสินขึ้นอยู่กับคุณผู้ชม
อ่า
อยู่ที่เสียงกรี๊ดเหมือนเดิม รูปที่หนึ่งคือซ้ายสุดรูปที่สองและรูปที่สามนะครับ จากเสียงกรี๊ด มีทีมงานวัดเดซิเบลอยู่พร้อมนะครับ รูปที่หนึ่งเสียงมา สามร้อยเก้าสิบเจ็ดเดซิเบลทีมงานเช็คเรียบร้อยสามร้อยเก้าสิบเจ็ดเดซิเบลคือสูงมากมาที่รูปที่สองครับเสียงมา โอ้โห สามร้อยเก้าสิบเจ็ดเหมือนกัน ปิดท้ายรูปปิดท้ายขอดังๆเลยเอาให้แซงเอาให้แซง เสียงมา เป็นยังไงฮะน้องพีพี
มันดูเท่าเท่ากัน
เท่าเท่ากันเหรอฮะ
มันดูเท่ากัน
เท่าเท่ากันแบบนี้ก็เสมอกันสิครับ
เสมอกันครับ
เสมออีกแล้วเหรอฮะ
เสมออีกแล้ว
อ่ะถ้าเสมอแบบนี้ชนะไปเลยสามค
เย้
น รับของรางวัลนะครับจากทีมงานเราไปเลยนี่
ขอบคุณครับ
Oppo มอบให้ไปเลยนะครับมา
ครับ
ถึงตรงนี้ครับน้องพีพี
ครับผม
ต้องบอกว่าช่วงเวลาสุด exclusive เนี่ยคือมีแฟนๆหลายท่านเขามีคำถาม
ครับ
มีคำถามอยากจะมาถามน้องพีพีซึ่ง
ได้ครับ
เป็นการถามแบบเดี๋ยวจับฉลากขึ้นมาแล้วถามเลย
ได้ครับ ได้เลย
ได้ไหมฮะสามคำถามด้วยกันมาเลยครับนี่คือช่วงเวลาสุด
ได้ครับ
exclusive นะครับที่ทำเราทำการรวบรวมคำถามเป็นแฟนจากทางโลกออนไลน์ ที่เป็นคุณลูกค้าจาก Oppo มาถามน้องพีพีถึงบนเวทีแห่งนี้เลยครับกับ Flip Fan Fest ฮะนี่คือช่วงเวลาสุด exclusive เลยนะครับมากันที่คำถามแรกกันก่อนเลยครับ
ครับ
ขออนุญาตนะครับนี่เราจะไม่อ่านชื่อผู้ใช้นะฮะแต่จะอ่านชื่อผู้ถามหยอกครับหยอกหยอกนะฮะน้องก็บอกว่าน้องพีทำงานเยอะมากเลย
อ้าว เยอะเลยครับไม่ครับโอเค
ถ้า เยอะมากเลย
เยอะ
ถ้ามีเวลาพักชอบทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ถ้ามีเวลาพักชอบทำกิจอะไรกิจกรรมอะไรบ้างคะ ชอบจริงๆ ช่วงนี้ชอบชอบแบบดูซีรีส์ดู documentary อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อดูซีรีส์
ใช่ดูซีรีส์ด้วยแล้วก็ดูพวกสารคดีด้วยช่วงนี้ครับ
โอ
มันห้ลับง่ายดี
อ๋อดูอ๋อดูให้หลับ
ดูให้หลับครับผม
ขอถามไปสักนิดนึงอะซีรีส์ซีรีส์กับสารคดีที่เราดูเนี่ยมักจะดูดูสารคดีอะไร
ซีรีส์ก็จะดูแปลรักฉันด้วยใจเธอ
โอ้ยแหมแล้วสารคดีล่ะครับ
แปลรักฉันด้วยใจเธอ The Documentary
<laughs> แหมก็เรียกว่าดูวนกันไป
ดูวนๆไป
นะครับอ่ะ
ครับผม
คำถามที่สองครับน้องพีพีครับคุณพีพีชอบถ่ายรูปแบบไหนสไตล์อะไรมากที่สุด
แบบไหนสไตล์อะไรมากที่สุด ชอบถ่ายรูปแบบไหนครับ ชอบถ่ายรูปแบบว่า ถ้าสมมติเป็นงานอย่างเงี้ยพี่จะชอบพี่จะชอบ close up
ชอบ close up เพราะอะไร
ใช่ถ้าเป็นรูปงานอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันมัน impact กว่า เหมือนเขาเห็นแบบว่าเฟรมหน้าเราเคลียร์กว่าอะไรเงี้ยครับผมเห็นแบบ
อืม
emotional ที่เราต้องการจะส่งไป สิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารไปมากกว่าครับผม
โอ้โห
แต่ถ้าเป็นแบบไลฟ์สไตล์ถ่ายเล่นๆอะไรเงี้ยก็จะชอบแบบถ่ายแบบมุมเผลอๆบ้าง หรือว่าแบบเผลอแบบไม่เผลออะไรเงี้ยครับผม
อืม เออเผลอแบบไม่เผลอ
เผลอแบบไม่เผลอ
คือ feel ตั้งใจเผลอ
ตั้งใจเผลอนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผม
อ่านะฮะแหมต้องบอกว่าเป็นการถ่ายรูปที่ต้องบอกอะคุณจะถ่ายมุมไหนก็ดูดีไปหมดแหละด้วยความที่ถือ
ครับ
OPPO Find เอ็น สาม Flip ด้วยจะอยู่ไกลอยู่ใกล้ถ่ายไปไม่มีปัญหาเลย
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมครับมาที่คำถามสุดท้าย
สุดท้าย
เอาจานเองเลยเหรอฮะ
อ๋อ ลืมขอโทษครับ
อ๋อโอเคครับผมเดี๋ยวผมอ่านให้นะฮะอยากรู้ว่าน้องพีพีมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำแล้วอยากทำบ้างไหมคะ
มีอะไรที่ยังไม่ทำและอยากทำบ้างไหมคะ
เออ
ยังไม่ได้แต่งงาน
โอ้โห
ก็อยากจะแต่งงานกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่
โอ้ยโอ้โห ไหนขยายความหน่อยได้ไหมฮะน้องพีพีครับ
มันก็ยังไม่ได้แต่งงานไงพี่ หนูถึงใส่แบบแหวนนิ้วชี้ตลอดอย่างเงี้ย
โอ้โห
จะมั่นก็ได้
เฮ้ย โอ้ยสะดุ้งเลยนะฮะแบบนี้ นะฮะเดี๋ยวน้องพีพีหันไปคุยกับใครฮะฝั่งนู้น
อะไรนะครับ
หันไปคุยกับใครฮะ
มองหน้าผู้จัดการนิดหน่อย
อ๋อ อ๋อโอเคครับ สิ่งที่ยังไม่ได้ทำคือการแต่งงานนะฮะ
ยังไม่ได้แต่งงานครับ
เออแล้วมี
แต่ว่าโสดนะโสดโสด
เอ้ย ไหนช่วยชูชูมือและกรีดกายมือให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ รอนี่โอ้โห แม่ มีอย่างอื่นอีกไหมนอกจากการแต่งงานมีอีกไหม
มีอีกอย่าง
อะไรครับ
ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับทุกคนกับด้วย Oppo เอ็น สาม Flip ครับ
เออ
อ่า วันนี้ยังไม่ได้เลย
ไม่ต้องห่วงได้ถ่ายแน่นอน
ครับ
ไม่ต้องห่วงแต่ตอนนี้ครับถือว่านี่คือสามคำถามที่แฟนๆจาก Oppo ถามมา
ครับผม
และตอนนี้ครับเดี๋ยวนี่คือความสุด Exclusive เลยนะครับคือใครที่นี้ครับที่มี
ครับ
Flip Magazine Flip Magazine นะครับทั้งห้าท่านผู้โชคดีนะครับ จับฉลากนะฮะห้าท่านห้าท่านด้วยกันจะได้ลายเซ็นของน้องพีพีอยู่บน Flip Magazine เลยครับ
ได้ครับ
มา ขออนุญาตนะฮะห้าท่านในที่นี้จะมีใครบ้างนะครับ มาเริ่มเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับมาเดี๋ยวผมช่วยอ่าแล้วครับ
เท่าไหร่สองไหมสาม
สองครับสาม นะท่านแรกก่อนเลย